ก็ อย่างที่พี่ได้พูดไว้นะแบบอยากจะมาทำคลิป เล่าเกี่ยวกับ ต้องเรียกว่าอะไรสิเรียกว่าความรู้สึกของตัวเองหลังจากเล่นเกม KnightCollege จบส่วนแรกแล้วกันนะแบบต้องเรียกว่า Bad Ending หรือเปล่าก็อาจจะ ใช่ หรือต้องเรียกว่าตอนจบที่ไม่สมบูรณ์ก็อาจจะเป็นในทางเวแบบนั้น คือมันมีอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นแบบแทบจะจุกเลยนะ คืออยากจะบอกเลยว่า ตอน ก่อนที่พี่จะ cast นี่ก็แบบแอบไปเวเห็นแบบ spoil แบบ อื้อหือภาพคือแบบคุณมีข่าวคือมี something เกิดขึ้นแน่ๆคือแบบตัวเองตอนนั้นคือแบบเตรียมใจไปแล้วว่าเออมันต้องมีอะไรเหี้ยๆเกิดขึ้นแน่ นะก็เลยแบบ หลังจากเล่นก็เจอแบบอื้อหือจุกเจ็บจี๊ด จี๊ดมาก แต่ก่อนที่พี่จะไปเริ่มเลยก็อยากจะพูดว่าสิ่งที่พี่พูดต่อไปนี้อาจจะค่อนข้างมีการสปอยเนื้อเรื่องในส่วนของภาคหนึ่งบางส่วนแล้วก็ภาคสองนะแล้วก็อาจจะแบบ พี่อาจจะใช้คำพูดที่หยาบคายหรือว่าแบบแสดงอารมณ์มากเกินไปแบบ feeling แบบเป็นดราม่าอะไรมากเกินไปนะอันนี้อยากจะขอเตือนทุกคนไว้ก่อนนะเผื่อแบบว่าใครมาดูแล้วแบบอ่ะไอ้เหี้ยไอ้นี่มันพูดบ้าอะไรแบบมันพร่ำอะไรกันอะอะไรแบบนั้นให้เข้าใจพีมุมนั้นด้วยคือแบบอาจจะพูดแบบพูดพร่ำมากเกินไปนะฉะนั้นก่อนพี่จะเริ่มพี่ต้องบอกไปก่อน คือ ต่อกันเลยนะต้องเล่าก่อนว่า คุณหมีขาวคนนี้นะเป็นใครก่อนคืออันนี้คือจากภาคหนึ่งคือเราจะเจอเขาในช่วงแบบ chapter 4อะไรแบบนั้นซึ่งมันเป็นส่วนหลัง ของเกมแบบนั้นนะซึ่งเป็นบทที่แบบว่าเราน่ะมีการสลับห้องเราก็ได้อยู่กับห้องของคุณหมีขาวคนนี้หรือว่าชื่อของเขาคือพอล ก็รู้มันว่าเขาน่ะเป็นแบบคนที่ชอบทำอาหารแล้วก็แบบชอบการเรียนแล้วก็แบบ อะไรนะแบบดีกับเราทุกๆอย่างแบบชมเชยเราอะไรแบบนั้นซึ่งเข้าใจไหมแบบว่าพอ ที่เราแบบเล่นมาในภาคหนึ่งนะแบบว่า หนึ่งสองสาม chapter อะไรแบบนี้นะแบบจะรู้เลยว่าแบบตั้งแต่ฮัสสิกส่วนใหญ่แบบ พวกแบบ เฮอร์แมนทีโอแบบนี้จะแบบว่าไม่ค่อยชอบเราแบบรังเกียจเราอะไรแบบนี้แต่ว่าจะมีเพียงแค่เพร์ลคนเดียวที่แบบว่ายกย่องเราแบบชอบเราเราก็เลยแบบเออรู้สึกชอบในมุมของคนเล่นอย่างเราก็แบบเอ้ยรู้สึกแบบตื้นตันใจแฮะแบบในกลุ่มพวกแบบ จะใช้คำอะไรนะพวกที่ไม่ชอบจะมีคนคนหนึ่งที่แบบยังคงแบบเออชอบเราอยู่อะไรแบบนั้นก็เลยแบบดีต่อใจอะไรแบบนั้น แต่พอมันมีอีเวนต์หลายๆอย่างที่แบบเกิดขึ้น มันก็ทำให้เราแบบรู้ว่าเขาคนนี้เนี่ยนะไม่ใช่คนแบบ ธรรมดานะก็คือแบบอย่างที่เกมได้บอกไว้นั่นแหละก็คือแบบ เสียชีวิตแล้วอะไรแบบนั้น คือในช่วงเวลานั้นคือแบบแทบจะตกใจเลยคือพีเรียดตอนนั้นคือแบบ อะไรเนี่ยกำลังมาทรงดีอยู่แล้วทำไมเป็นอย่างนี้อะไรแบบนั้นอันนี้คือพูด คือ คุณพ่อเนี่ยก็บอกว่าเออตัวเองนั่นน่ะแบบเสียชีวิตมานานแล้วนะแบบ10กว่าปีที่แล้วด้วยพลังของเขาที่ตื่นขึ้นมาซึ่งมันเหมือนกับทำให้ตัวเขาน่ะตายลงแล้วก็กลายเป็นวิญญาณที่คงอยู่แบบนั้นอะไรแบบนี้ ก็ได้พูดคุยเรื่องต่างๆเกี่ยวกับตัวเขาเกี่ยวกับเรื่องอดีตของเขาแล้วเขาก็บอกว่าเขาน่ะก็แบบ เหมือนจะออกไปรอคอยอยู่ที่แบบชายหาดอยู่ทุกๆคืนเสมอเหมือนกับการรอคอยแบบความรู้สึกที่ผูกพันอยากจะกลับบ้านหรืออะไรแบบนั้นมันก็แบบเขาบอกว่าเขารู้สึกเหงามากที่แบบว่าตั้ง10กว่าปีเลยนะที่คงอยู่แบบนี้ไม่สามารถพูดคุยกับใครได้อยู่แบบนี้มาโดดเดี่ยวมาตลอด เขาเลยชอบที่แบบว่าให้แบบ คนเข้าใกล้หรืออะไรแบบนั้น เราก็แบบว่าได้รับรู้แหละมันหลายๆอย่างแล้วเขาก็มีสิ่งที่เขาน่ะกลัวเขาก็กลัวแบบ ว่าคนทางบ้านของเขาน่ะจะคิดถึงเขาหรือเปล่า จะแบบว่าจะจำเขาได้อยู่หรือเปล่าอะไรแบบนั้น อันนี้คือสิ่งที่เขาน่ะกลัวแล้วก็ตัวอาโก้ก็พยายามบอกตัวเองว่าเออ ไม่ว่าจะไงถ้าเกิดว่าวันหนึ่งที่เขานั่นน่ะหายไปแล้วก็นะ เราก็จะต้องแบบอยู่กับเขาตรงนั้นให้เป็นเวลาที่มีความสุขที่สุดสำหรับเขาในถึงวินาที ตรงจุดนั้นที่เขามาถึงอะไรแบบนั้นในช่วงเวลาแบบนั้นที่มาถึงเราต้องทำให้เขามีความสุขมากที่สุดอันนี้คือตัวอาโก้แบบพูดมาในภาคหนึ่งซึ่งไม่คิดเลยว่าภาคสองจะเอา ตรงประเด็นตรงนี้มาเล่นนะครับแบบอะไรแบบนั้นเลยคือ จุก นั้นขอแบบเกริ่นมาที่ภาคสองแล้วกันนะว่าเกิดอะไรขึ้นคือ เอาเป็นว่า มันมีเหตุการณ์ที่เราน่ะออกไปแบบนอกวิทยาเขตแล้วกันนะไปทำภารกิจหลายอย่างแล้ว ก็ได้แบบพักเที่ยวเล่นแล้วพอแล้วน่ะก็แบบว่าสามารถออกมาจากที่ KnightCollege ได้ซึ่งเราก็แอบแปลกใจเพราะเขาบอกว่าเขาน่ะไม่สามารถออกมาจากที่นั่นได้เลยเหมือนกับว่ามีกำแพงอะไรขวางกั้นอยู่แต่ว่าเขาน่ะสามารถออกมาได้เราก็ไม่อยากจะถามเซ้าซี้อะไรซึ่งเราก็พาเขาแบบไปเที่ยวเล่นอะไรแบบนั้น จะดูสถานที่อะไรหลายๆอย่างได้แบบทานอาหารแบบเอร็ดอร่อยซึ่งอันนี้ต้องขอบใจแบบ Theo มากเลยนะกับ Perman อะไรแบบนี้ แบบได้เที่ยวเล่นกับ เกตกับออสการ์อะไรแบบนี้กับตัวเราอะไรแบบนี้คือพาแบบเพร์ลไปเที่ยวทุกสถานที่แต่ว่าเราก็รู้สึกแบบผิดแปลกไปว่าทำไมตัวเพร์ลน่ะถึงได้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะพูดแบบ ให้กำลังใจคนอื่นแล้วก็แบบยกยอคนอื่นแบบแปลกๆทั้งๆที่บุคลิกเดิมของเขาน่ะจะเป็นคนขี้อายไม่ค่อยพูดมากขนาดนั้นเราก็เลยแบบสงสัยสงสัยแบบสงสัยขึ้นเรื่อยๆว่าเออทำไมเขาถึงได้แบบว่าแบบชมเชยคนอื่นอะไรแบบนี้แบบนี้แบบพูดหวานมากเลยอะไรแบบนั้น เราก็เลยแอบจะเอะใจ ซึ่ง พอมาถึงแบบช่วงค่ำคืน ตัวเพร์ลนั่นน่ะก็ได้แบบสารภาพเราออกมาว่าเขานั่นน่ะ อยากจะแบบอะไรนะ ชอบเราแบบใช้คำพูดแบบ love เลยนะแบบรักเราเลยนะเขาอยากจะพูดสิ่งนี้ออกมาในตอนที่เขายังมีเวลาอยู่ซึ่งตรงนี้แหละที่ทำให้เริ่มรู้สึกเอะใจแปลกๆว่าทำไมเขาต้องพูดว่ายังคงมีเวลาอยู่ แต่เอาเข้าจริงแบบ เออมันก็แบบมีการเกริ่นๆแล้วว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นตั้งแต่ chapter 1มาแล้วอะไรแบบนั้นแบบพอเราพูดถึงคุณหมีขาวคนนี้คุณเพิร์ลนะจะแบบว่าตัวโก้จะบอกว่าเขานั่นน่ะสามารถหายไปได้ทุกเมื่อเลยนะ อะไรแบบนั้น จะพยายามเกิดอยู่แล้วก็มันมีอีกช่วงหนึ่งที่แบบว่าหลัง chapter ที่ 5อันนี้คือเขาสปอยนะคือก่อนจบบทนั้นน่ะ ตัวอาโก้จะพูดว่าเหมือนกับว่าฉันน่ะฝันร้ายนะฝันว่าฉันจะต้องแบบ สูญเสียสิ่งที่สำคัญไปซึ่งไม่นึกเลยว่าไอ้ที่แบบพูดเกริ่นๆมาจะเป็นการแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะบอกใบ้เกี่ยวกับตอนจบอะไรแบบนี้ ซึ่ง เอาจริงพีแบบ ในช่วงเวลาอ่านในช่วงเวลานั้นคือแบบ ทั้งเพลงมันก็แบบซึ้งคำพูดแบบของคุณหมีขาวคนนี้คือนั่นแหละคือตัวตนของเขานะไม่สามารถคงอยู่ได้ แล้ว แบบว่า เขากำลังจะหายไปอะไรแบบนั้นซึ่งคำพูดต่างๆที่พูดออกมาคือมันกินใจน่ะแบบมันมี impact กับเราเพราะว่าแบบก็เป็นตัวละครที่เราแบบชอบด้วยอะไรแบบนั้นแบบพอมาเจออะไรแบบนี้เข้าแล้วแบบมันก็นะ ทำใจยากอะไรแบบนั้น แบบจะปรับอารมณ์ไม่ได้เลยแบบ เออมันรู้สึกแบบมี impact นะกับตัวละครแบบนี้นะอะไรแบบนั้นน่ะ แล้วในบทพูดอะมันคืออะไรกันเหรอนั้นพี่จะขอแบบเรียบเรียงแบบค่อยๆพูดเลยกันนะแบบไม่ค่อยจำได้ทุกประโยชน์หรอก แบบ มันมีอิเวนต์ก็คือแบบเราน่ะตื่นขึ้นมาในค่ำคืนหนึ่ง ที่เราน่ะหาตัวของ Pearl ไม่เจอเราเลยออกไปตามหาเขา ซึ่งเราก็รู้ว่าเขาน่ะน่าจะไปอยู่ที่ที่เหมือนเดิมกับก่อนหน้านี้ก็คือแบบอยู่ที่ชายหาดแน่ๆที่เมืองแห่งนี้อะไรแบบนั้น และนั่นแหละคือเวทที่เกิดขึ้น ซึ่ง คำพูดของ Pearl จะพูดยังไงดีพี่จะเริ่มยังไงดี คือ Pearl นั้นน่ะก็บอกว่าบอกตัวเรานะ ตัวตนของผมนะ ตัวตนการดำรงอยู่ของผมนั้นน่ะ ไม่สามารถคงอยู่ต่อไปแล้วผมรู้สึกเหมือนว่าผมน่ะกำลังจะหายไป แต่ว่าตัวอาโก้ก็ยังคงไม่เข้าใจว่า Pearl น่ะพูดถึงเรื่องอะไรกันแบบนั้นนะ แล้ว Pearl ก็พูดว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าทำไมผมถึงสามารถออกมาจากที่ KnightCollege ได้เพราะว่าตัวตนของผมนั้นน่ะค่อยๆพลังหายไปแล้วไง บางครั้งบางคราวผมก็ไม่สามารถคงสติอยู่ได้ไม่สามารถแบบรักษากายเนื้อได้อะไรแบบนั้น ตัวเราก็ยังคงไม่เข้าใจยังคงแบบถามคำถามอยู่ แต่เราก็บอกว่าทำไมไม่บอกตัวฉันแต่เนิ่นๆล่ะเผื่อว่าพวกเราจะมีวิธีแบบแก้ไขสิ่งนี้ได้ มันคงจะสายเกินไปแล้วแหละนะที่แบบว่า จะแก้ไขอะไรแบบนี้น่ะมันเกินแบบการรับมือไปแล้วเขากล่าวมาเช่นนั้น ซึ่ง เชี่ย <chuckles> คือจะพูดยังไงต่อไป แบบ แล้วเขาก็แบบว่า ก็มีหลายๆสิ่งที่แบบว่ารู้สึกแบบเสียใจแต่ก็แบบว่า ยังมีคงมีอะไรอยากจะทำอยู่แล้วเขาก็แบบบอกว่าขอร้องหน่อยนะ ก็ขอให้แบบให้เราน่ะรับฟังเขาหน่อยขอร้องแหละช่วยฟังเขาหน่อยนะเพื่อครั้งสุดท้ายอะไรแบบนั้น เราก็ได้แค่แบบพูดคุยได้แค่ตอบตกลงฉันจะฟังฉันจะรับฟัง ผมจะพูดอะไรต่อเข้าไป คือ เขาก็พูดมาว่า ผมน่ะนะ ยังคงไม่ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ยังคงมีหลายๆสิ่งที่ยังแบบไม่สามารถทำได้ยังแบบไม่สามารถเติบโตได้ แต่ว่าผมก็ดีใจนะที่แบบว่าได้ออกมาจากที่ KnightCollege แห่งนี้ได้แบบว่าไปเที่ยวเล่นสถานที่หลายๆอย่างได้ใช้เวลากับทุกๆคนอะไรแบบนั้น แล้วก็แบบ ได้บอกความรู้สึก ที่แบบว่า ผมน่ะรู้สึกกับคุณยังไงอะไรแบบนั้นคือบอกกับตัวอาโก้นะ ตัวเราก็พยายามพูดอย่าพูดอะไรแบบนั้นสิอย่ายอมแพ้สิแบบนั้นนะ แต่ว่า ผมก็ยังพูดว่า แบบคงจะไม่สามารถแบบ อยู่กับคุณได้ต่อไปแล้วอะไรแบบนั้น อย่างน้อยผมก็อยากใช้เวลากับเพื่อนร่วมห้องของผมเป็นครั้งสุดท้ายอะไรแบบนี้คือเวมันจะเป็นเวแบบเพลงเศร้าๆนะแต่พี่ก็ไม่รู้จะ สื่ออารมณ์ออกมาได้ยังไง ถึงแม้ว่าการหายไปนั้นน่ะมันจะเป็นสิ่งที่ น่ากลัวจะเป็นสิ่งที่น่าเศร้าแต่มันก็ไม่ได้แย่ เพราะว่าผมนั้นน่ะ ได้ใช้เวลาทั้งหมดที่มีค่าที่สุด ในชีวิตของผมนั้นน่ะกับตัวคุณทั้งโลกใบนี้เขาพูดแบบนั้นทั้งหมดนั้นน่ะกับตัวคุณ การตอบกลับการเป็นแบบอัศวินแบบนี้น่ะมันก็เป็นสิ่งที่คุ้มค่าแล้วแหละนะอะไรแบบนั้น แต่เราก็บอกอย่าพูดอย่างนั้นสิขอร้องแหละอย่าไปนะแบบนี้ ซึ่ง มันจะมีคำพูดหนึ่งที่แบบมันกินใจนะก็คือเขาจะพูดว่า หลังจากที่ผมไปแล้วน่ะ ขอร้องเลยนะได้โปรดอย่าลืมผมอะไรแบบนั้นคือคำพูดภาษาอังกฤษจะเขียนคำว่า even after I go please do not forgot me คือประมาณนี้คือมันเป็นการแบบ พูดในเชิงแบบตอบย้ำนะในสิ่งที่เขาน่ะกลัวเขากลัวว่า คนอื่นน่ะจะลืมตัวเขาเลยพยายามตอกย้ำตัวเราว่าอย่าลืมตัวเขานะแต่หลังจากที่เขาหายไปแล้วก็ตาม หลังจากนั้นแหละ ที่แบบมันก็จะเป็นแบบซีนภาพแบบเป็น CG ขึ้นมาซึ่งอันนี้พี่ก็อาจจะเอาภาพเต็มๆขึ้นมาไม่ได้นะแต่แบบอาจจะโซ่แค่เล็กน้อยคือใน stream มันก็มีโซ่นั่นแหละ ถ้าคุณอยากดูสปอยล์อะไรแบบนั้น ก็แบบเขาก็บอกว่าขอบคุณจริงๆเลยนะ ที่แบบว่า มาอยู่ที่นี่เพื่อผมอะไรแบบนั้น คอยแบบตามหาผมอะไรแบบนั้นอยู่จนกระทั่งถึงวินาทีสุดท้ายอะไรแบบนี้คือมันเป็นเวที่เศร้าๆอะนะทุกคน คือ ตัวโก้ก็จะมาตอบกลับว่า เขาก็มีความสุขเหมือนกันอะไรแบบนั้นที่แบบว่าได้อยู่ที่นี่กับนายที่แบบนี้ก็เพราะว่าตัวนายน่ะแต่ นั่นแหละ คือ เขาร่างกายของเราก็ค่อยๆพลายหายไป อะไรแบบนั้นไม่ใช่ในอารมณ์ของรูปวิญญาณนะแต่แบบหายไปเลยอะไรแบบนี้ซึ่งตัวเราก็ไม่สามารถแบบ แม้แต่กระทั่งแบบ สัมผัสเขาได้เลยอะไรแบบนั้น คือ จะให้พูดยังไงดี มันแบบ มันดูเป็นคำพูดที่แบบว่าดูเรียบง่ายนะคือแบบ กำลังจะพลันจากไปอย่าลืมนะแต่แบบมันเป็นคำพูดที่มันกินใจสำหรับพี่นะแบบเออ คือแบบ ทั้งอ่านไปด้วยแบบแล้วก็แบบดูรูปที่แบบว่าตัวละครแบบ น้ำตาแบบไหลแบบเหี้ยร้องไห้หนักคือแบบมันก็แบบยิ่งอินเข้าไปอะไรแบบนี้พี่ก็ เฮ้ยคุณหมีขาว แบบ จุกนะแบบ มันแบบกะทันหันมากแบบเราไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นแบบอะไรนี้กับคุณหมีขาวแบบมันพอมันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นก็แบบ เจ็บ ประมาณนั้นแหละนะ แต่ถ้าอยากให้พูดแบบเชิงแบบ ว่ามันเป็นตอนจบของเขาแบบนี้ถ้ามันเป็น ending แบบนี้แล้วก็นะมันอาจจะเป็นมุมมองหนึ่งก็อาจจะเป็น จุดจบที่ดีสุดสำหรับเขาหรือเปล่าเพราะว่า ตัวเขานั่นน่ะก็แบบว่าคงอยู่แบบนี้มาแบบ โดดเดี่ยวมานานอะไรแบบนี้การคงอยู่แบบนี้ของเขาเขาก็แบบว่ามันเป็นการทรมานเขานะถ้าพูดในอีกมุมหนึ่งเพราะว่า ก็อยู่ในรูปร่างที่ไม่สามารถเติบโตได้ก็จะคงอยู่แบบนี้บางทีแบบอาจจะ การหายไปก็อาจจะเป็นสิ่งที่แบบว่า ทำให้เขาหลุดพ้นจากความทรมานอาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ก็เป็นเวย์ที่แบบมันเศร้าหนักมากคือมันน่าสงสารทั้งตัว พอลเองแล้วก็ตัวอาโก้ ซึ่งตัวพอลก็จะคงมีสิ่งที่เสียใจหลายอย่างที่เขาเนี่ยยังคงไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นแต่ก็ยังคงมีสิ่งที่ภาคภูมิใจที่ได้เสียเวลากับเพื่อนของเขา ส่วนตัวอาโก้ก็แบบเสียคนที่เหมือนกับเป็นเพื่อนรักหรืออาจจะเป็นแบบ คนที่รักในตัวเขาอะไรแบบนั้นไป มันเป็นแบบเวย์แบบนั้นนะ คิด <chuckles> ผมไม่รู้จะพูดยังไงต่อ อืม ก็นะก็ถือว่าเอาเป็นว่า มันก็ถือว่าเป็นมุมมองหนึ่งของตอนจบแล้วกันถ้าเรียกว่าเป็นตอนจบที่สมบูรณ์ไหมพี่ก็บอกว่ายังไม่ใช่แต่แบบ เกมมันก็เล่นเอาประเด็นนี้มาเล่นนะแบบเอาคุณหมีขาวแบบเออ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับเขาอะไรแบบนั้นมาเล่นอะไรแบบนี้ ซึ่งปวดเจ็บปวดรวดร้าว นะ ก็น่าจะมีแค่นั้นแหละพี่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็แค่อยากจะมาเกริ่นๆให้ฟังอันนี้ก็แค่ว่าอย่างนั้นนะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงแค่เท่านี้แหละนะทุกคนน่าจะไม่สั้นเกินไปแค่อยากจะบอกเล่าความรู้สึกคือแบบเล่นคือแบบทั้งจุกทั้งเจ็บทั้งแบบ <chuckles> ไม่รู้จะปรับอารมณ์ยังไงดีคือ ก็แบบทั้งอ่านไปด้วยแบบทั้งน้ำตาคลอ อะนะตอนเล่น มันก็เป็น way เศร้าแบบนั้นจริงๆมันดูเป็น concept เนื้อเรื่องที่แบบพูดเป็นการพูดแบบง่ายๆนะของแบบความสัมพันธ์ของตัวละครแต่มันกลับแบบว่าเรามีแบบ ความรู้สึกที่เราแบบมี impact กับตัวละครแบบนี้น่ะมันก็เลยแบบทำให้แบบคำพูดแบบนี้มันมี impact มากขึ้นแบบ กินใจอะไรแบบนั้น และมันเป็นแบบ way ที่แบบตัวละครหนึ่งที่แบบว่า ถึงแบบจุดหนึ่งของชีวิตของเขาแล้วเขาก็แบบเหมือนพูดตัดพ้อหลายๆอย่างออกมาอะไรแบบนั้นสิ่งที่เขาเสียใจสิ่งที่เขาแบบปรารถนาสิ่งที่เขาแบบ อะไรนะอยากให้แบบคนอื่นรับรู้ความรู้สึกเขาอะไรแบบนี้ความรู้สึกของเขาต่อคนอื่นอะไรแบบนี้ก็แบบมันเป็น way แบบนั้นน่ะ ฉะนั้น พี่ก็นะ ก็จะขอ จบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้กันนะครับทุกๆคนไว้เราค่อยมาดูนะครับว่าพี่จะทำคลิปอะไรต่อไปฉะนั้น ก็ขอพักเบรกคลิปนี้เพียงเท่านี้กันนะครับ พยายามแบบบิวเพลงให้เศร้าๆเลยนะ